สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บเพื่อนๆ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่ ทุ่งกิ๊กของอุทยานแห่งชาติแม่ปิงค่ะ ก็การเดินทางที่นี่สะดวกไหมพี่แดง
การเดินทางที่นี่นะ รถทุกชนิดมาได้ รถเก๋ง รถปิกอัพ อีโคคาร์อะไรมาได้หมด ออฟโรด four wheel ได้สบายที่นี่ เข้ามาได้ยันแต่ว่ารถบัสเข้าไปได้ข้างนอกนะ แต่ว่าข้างในนี่เข้าไม่ได้เพราะว่าทางมันจะ เฉพาะซะหน่อยสำหรับที่ทุ่งกิ๊กนะ ก็เดี๋ยวให้น้องตูน แนะนำเรื่องลานกางเต็นท์กันก่อน
ก็ที่ทุ่งกิ๊กก็จะอยู่ที่ลำพูนค่ะ ก็ลานกางเต็นท์ก็พอเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นป้ายแล้วเขาก็จะกางกันด้านขวา ด้านซ้ายจะเป็นทุ่งหญ้าลานใหญ่เลย ส่วนด้านขวาจะเป็นแค่ของอุทยานค่ะ ก็พอมาถึงปุ๊บก็จับจองที่กางเต็นท์แล้วก็เลือกลงได้สบายเลยค่ะ
แต่ก็สะดวกนะลงของได้สะดวก เพราะว่าลานจะติดกับถนนเลย
ใช่ แล้วก็จอดรถก็ลงของได้เลย
พอลงของเสร็จก็เอารถเข้าไปจอดในลาน เพราะว่าเขาจะไม่ให้จอดทางแถบลานกางเต็นท์นะ
บรรยากาศช่วงที่เรามาก็ถือว่าอากาศค่อนข้างดีค่ะ มาช่วง ประมาณต้นเดือนธันวาค่ะ
ธันวา
ก็กลางคืนหนาวนะ
กลางคืนอยู่ที่ประมาณ18 ต่ำๆ18ลงอ่ะไม่ใช่18ขึ้นหมายถึงช่วงเวลากลางคืนนะ
ช่วงนี้ก็
อากาศเย็นสบาย
กลางคืนก็มีดาวให้ดู
หูชัดมากเพราะว่าที่นี่เพราะว่าเขาปิดไฟหมด จะเห็นดาวได้ชัดมากเลยนะ
แล้วก็มีสัตว์ให้ส่องดูด้วย
แต่ว่าเราส่องไม่เห็นเพราะว่า
เพราะว่าช่วงที่มาคนเยอะ
คนเยอะแล้วก็อีกอย่างไฟที่เราใช้ส่องมันเป็น LED มันก็เลยทำให้ มันไม่พุ่งไม่ไกลก็เลยไม่ค่อยได้เห็นแต่เห็นด้วยตาเปล่านะแต่ถ้าถ่ายรูปมา ไม่ค่อยเห็นไม่เหมือนคนอื่นเขานะคนอื่นเขาถ่ายกันได้
ก็แล้วถ้ามาที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะ
โอ้ ที่นี่ สนุก เนี่ยครับขับ จะว่าขับรถเข้าป่าไม่ใช่สิ เขาจะมีรถของเจ้าหน้าที่เขาบริการ ก็
พาไปที่ จุดชมวิว ผาแดงหลวง
ผาแดงหลวง
ก็จะเป็นจุดชมวิวที่เราจะเห็น แม่น้ำแม่ปิง
สวยนะ
สวย
ถ้ามาช่วงจังหวะดีๆจะเห็นสวยมาก
เห็นพระอาทิตย์ขึ้น
แต่ตอนที่เรามานี่ก็คือ
พระอาทิตย์ขี้อายค่ะ เห็นแต่หมอก
เห็นแต่หมอกก็เลยไม่เห็นพระอาทิตย์ แต่ทางเข้าเนี่ย
ใช่
ก็อย่างว่ามันก็ระยะทางก็มันจะเป็นทาง โหดโหดเหมือนกัน
ก็ถ้าใครจะเข้ามาจริงๆแล้วส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะเน้นให้ ขึ้นรถเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมตรงนี้ ต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่เองเพราะว่าจะมีทั้งราคาเหมากับราคาที่ ไปกับ หลายๆคน ถ้าเหมาส่วนใหญ่จะอยู่ที่3,500ถ้าไปหลายๆคนก็คนละ500ค่ะ
อ่า ก็ต้องเคลียร์คุยกับที่เจ้าหน้าที่เองเพราะที่นี่เจ้าหน้าที่ใจดีอยู่แล้ว
ค่ะ อย่างที่เรามาปุ๊บก็เราก็ลองติดต่อแล้วก็ขอว่า เราไปด้วยก็คือเดี๋ยวเราขับรถตามไปทีนี้เขาก็จะคุยสอบถามเรื่องการขับรถเราเป็นยังไงประสบการณ์เราเป็นยังไงเราถึงจะอนุญาตให้เราไปเนาะเป็นกรณีกรณีไป
นะฮะ พอขึ้นไปดูปุ๊บก็นี่เลย ตามรูปเลย ตามรูปที่ให้ดูเนี่ย แต่ก็อย่างว่านะ ช่วงที่เราไปปุ๊บพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเพราะหมอกเยอะช่วงก่อนวันที่เรามามันมีฝนตกด้วยไง ความเย็นมันก็เลย ขึ้น แล้วก็ มีแต่หมอก ไปนะก็เลยไม่เห็นดวงอาทิตย์ ก็ได้แค่เท่าที่เห็นเนี่ยนะ
ก็ถ้าใครจะขึ้นไปพอติดต่อเจ้าหน้าที่เรียบร้อยก็เตรียมไฟฉาย
อ่า
แล้วก็เตรียม เตาแก๊สปิกนิกกับน้ำกับกาต้มน้ำกาแฟ
ไม่ใช่ปิกนิกสิเตาแก๊สแคมป์
ตัวเล็กๆใช่
เตาแก๊สแคมป์แล้วก็กาต้มน้ำแล้วก็น้ำแล้วอุปกรณ์กาแฟขึ้นไป หรืออาจจะมีขนมปังนิดๆหน่อยๆเอาขึ้นไป
รับรอง ว่าฟินค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เอาไปคุณจะเสียใจเพราะว่าหลายๆคนเขาเตรียมกันไปค่ะ
<laughs> แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งขึ้นไปข้างบนห้องน้ำไม่มีนะ ห้องน้ำไม่มีก็คือถ้าผู้ชายก็ห้องน้ำธรรมชาติได้แบบ หลบๆเอาแล้วกันนะ แล้วก็
พอลงมาจากข้างบนก็จะมีเป็นน้ำตก ก็น้อยซึ่งเราจะผ่านไปตอนขาขึ้นแล้วแหละแต่เขาจะแวะให้ขากลับเพราะว่าเราต้องตื่นตั้งแต่ตี 3ขึ้นรถเพื่อไปรอพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ ก็น้ำตกก็น้อยก็เป็นน้ำตกขนาดเล็กค่ะ
อืมก็เขาบอกว่ามันคล้ายๆกับทีลอซูคือถ้าจะให้สวยต้องมาช่วง
น้ำหลาก
ที่มันมีน้ำหน่อยเพราะมันจะตกลงไปข้างล่างแล้วมันจะฟุ้งกระจายสวยมาก
แต่ก็นั่นแหละค่ะเขาก็ไม่เปิดให้เข้าค่ะช่วงหน้าฝน
เข้าไม่ได้อยู่ดี แล้วก็
ดูแต่รูป
อีกอย่างหนึ่ง คือตรงนั้นนะมันจะมีหน่วย เป็นหน่วยของที่นี่เหมือนกัน เขามีลานกางเต็นท์ด้วยนะ ลานกางเต็นท์แล้วก็มีบ้านพักอยู่สองหลัง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเข้าไปกางเต็นท์ที่นั่น
ต้องติดต่อกรณีพิเศษนิดนึง
แล้วก็ห้องน้ำก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคือ
มีแค่ห้องเดียวอะค่ะแล้วนักท่องเที่ยวที่ไปก็จะ
แต่
ไปใช้ตรงนู้นนะเนาะ
ถ้ากางเต็นท์อ่ะกางเต็นท์ห้องน้ำมันจะมีห้องเดียวแต่ถ้าเกิดพักบ้านพักเขาจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวบ้านพักด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้ว่าถ้าเราเข้าไปที่นั่นอ่ะจะต้องมีพี่เจ้าหน้าที่เข้าไปอยู่ด้วยเพราะว่ามันเป็นอยู่ในป่านะ แล้วมันก็ลึกแล้วมันก็ไม่มีอะไรไฟก็ไม่มีเพราะนั้นอุปกรณ์ก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับที่จะเข้าไปที่นั่นแต่ก็มีคนเข้าไปกันนะเพราะเข้าไปกางกันอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
ก็กิจกรรมของที่นี่นอกจากขึ้นผาแดงหลวงแล้วก็เที่ยวน้ำตกก้อน้อยตรงนี้ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ต่างหากแล้วก็มีส่องสัตว์เมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วก็มีตรงแถบลานกางเต็นท์ก็จะมีนกสวยๆให้ดูค่อนข้างเยอะ
สำหรับสายดูนก
ใช่ก็ถือว่า
ที่นี่มีนกที่ สวยนะแต่ของเรามันไม่ใช่สายดูนก เราก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยทันจะส่องไม่ทันก็จะมีให้ดูเนี่ยอย่างตามรูปเนี่ยนิดหน่อยมันก็จะมี มันมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าเราไม่ทันอ่ะเราเห็นได้ด้วยตาแต่ว่าเราถ่ายไม่ทันเพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพประเภทนี้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะก็สำหรับที่นี่ก็ค่อนข้างประทับใจนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องห้องน้ำเดี๋ยวตูนพาไปดูเลยค่ะไป
ก็ อาหาร
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำของลานกางเต็นท์กันค่ะเมื่อคืนเรากางกันตรงนี้ ห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย แล้วก็มีโซนล้างจานด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงแล้วก็โซนล้างจานของผู้หญิง เนี่ยค่ะจุดล้างภาชนะ ห้องน้ำที่นี่ทำค่อนข้างถือว่าสะอาดดีเลยค่ะประทับใจค่ะมาดูกันข้างใน ข้างในก็จะมีห้องน้ำหลายห้องเรียกว่าเพียงพอต่อคนเยอะเลยแหละ มีทั้งแบบ นั่งยองแล้วก็มีแบบโถส้วมก็มีค่ะ นี่สำหรับผู้สูงอายุมาก็ไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็มีทิชชู่ให้ สำหรับห้องน้ำที่นี่ ถือว่าสะอาดดีเลยค่ะ เลิกกังวลเรื่องห้องน้ำไม่สะอาดได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนล้างหน้า นี่เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูห้องผู้ชายต่อดีกว่า
แล้วครับเพื่อนๆเมื่อกี้ น้องตูนก็พาไปดูห้องน้ำหญิงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำผู้ชายกัน อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ ข้างนู้นเป็นห้องน้ำหญิงใช่ไหมที่น้องตูนพาเข้าไป อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายอันนี้ก็จะเป็นที่ล้างหน้านะ ก็จะมีที่ล้างหน้าอยู่แถบด้านหน้าเยอะครับ แล้วก็จะมีที่ล้างด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีข้างนี้ก็จะเป็นข้างหลัง จะเป็นโถฉี่ นะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีอ่าง ล้างถ้วยล้างชามด้วย ทางแถบหลังนี่ถ้าเกิดมากลางคืนเรา มีไฟคาดหัวมาปุ๊บก็บางทีก็อาจจะได้เห็นตาสัตว์นะ เมื่อคืนก็มองอยู่เหมือนกัน ครับ นี่ก็จะมีในห้องน้ำสะอาดสะอ้าน เดี๋ยว จะพาไปดูห้องน้ำผู้ชายกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน <laughs> ที่นี่ทำวันละกี่ครั้งอะครับ
ก็แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่
พอแขกออกหมดแล้วก็มาทำเลยค่ะ
อ๋อครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะ แบบนั่งยองนะครับ ก็จะดูข้างนี้จะเป็นแบบนั่งยองหมด แล้วก็พร้อมทั้งห้องอาบน้ำในตัว หลายห้องมากเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น เหมือนกัน ก็จะมีฝักบัวให้ มีทุกห้องอะครับ อันนี้ ก็จะเป็นแบบชักโครกนะ แบบชักโครก ห้องน้ำสะอาดสะอ้านครับ ดูครับ ก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม เนี่ยครับ เรื่องของห้องน้ำที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะ มีหลายห้องพร้อม เสร็จหมด ก่อนเข้าก็ เปลี่ยนรองเท้าตามธรรมเนียมเนาะ โอเค คุณแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่เลย ก็ ให้ดูกันตอนนี้ เพราะว่าแขกเขาก็ออกกันหมดแล้ว ให้ดูคร่าวๆว่าความสะอาดของห้องน้ำนะ แล้วก็จำนวนปริมาณห้องน้ำ เดี๋ยว เราก็จะไปดูส่วนอื่นกันต่อนะ น้องตูนก็รออยู่แล้ว แต่สักครู่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับห้องน้ำชายได้เห็นกันแล้วนะ
ค่ะสำหรับที่นี่ก็ที่ทุ่งกิ๊กก็เป็น หน่วยย่อยของอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนอกจากว่าที่หลักๆที่เขามาที่เนี่ยนอกจากกลางที่ทุ่งกิ๊กก็จะมีที่แก่งก้อค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศแก่งก้อกันก่อน แก่งก้อก็จะเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆที่อยู่ริมเขื่อนปะ ไม่ใช่เขื่อนเขาเรียกอ่างเก็บน้ำ
ก็เขื่อนภูมิพลนั่นแหละ แต่ตรงนั้นเขาเรียกว่าแก่งไงแก่งก้อ
ค่ะ ใช่
ตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านชาวประมง
ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยเนาะ
มันจะไม่เหมือนกับตรงนี้เลย
ก็จะเห็นแบบเป็นแพประมงด้านหน้าแล้วก็เป็น แก่งน้ำก็สวยไปอีกแบบค่ะ
แล้วก็ที่นี่เขามีแพพักของอุทยานด้วย แล้วก็แพของเอกชนก็มีนะ แต่ว่าแพพักของอุทยาน โอ้โห
จะทำค่อนข้างดีเลยค่ะตามที่เราพาไปดูนี่เลยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูรูปนี่
แล้วก็นอกจากว่าเราพักที่ตรงนั้นแล้วนะคะ เราก็เดิน ไปชมตรงแพพักอุทยานแล้วก็อาจจะไปเช่าคายักพายเล่นแบบพี่ตูนพายก็ได้ค่ะ
แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งของแก่งก้อนี่สำหรับสายนักตกปลา มีหลายคนนะครับที่มาจากกรุงเทพแล้วก็ลากเรือมาเอาเรือลง แต่ว่าต้องติดต่อทางหน้าด่านก่อนนะ เพื่อที่จะเอาเรือลง แล้วก็สามารถที่จะขับเรือเข้าไปตกปลาในเขื่อนเนี่ยก็คือขับเข้าไปตกกันตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย เยอะหรือว่าสำหรับคนที่ไม่มีเรือสายกางเต็นท์ธรรมดาชอบตกปลาเหมือนกัน
ตกหน้าหาดเลยค่ะ
ตกข้างหน้าได้คือสามารถที่จะเอาเหยื่อเอาเบ็ดมา แล้วก็กางเต็นท์ปุ๊บก็คือเราก็ไปตกปลาได้ก็ยังมีพี่ๆหลายคนที่เขาไปตกกันนะเราเห็นแล้วก็น่าสนุกดีเขาก็ตกปลาปลามีเยอะปลาก็เยอะอยู่
ก็สำหรับที่แก่งก้อก็เดี๋ยวอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรแล้วเนาะส่วนใหญ่ก็คือมาชมวิวเขื่อนแล้วก็
ร้านอาหารของแก่งก้อ
ใช่ที่แก่งก้อจะเป็นจุดที่มีร้านอาหารบนแพของทั้งอุทยานเองแล้วก็แพเอกชนเองของอุทยานเองก็ไม่แพงค่ะถ้าอาหารจานเดียวก็40 บาทตามที่พี่เขาบอกมาค่ะ
พอเสร็จเรียบร้อย ตรงแก่งก้อเนี่ย เราสามารถที่จะไปไหนได้บ้าง
เขาจะมี เรือนำเที่ยวซึ่งต้องติดต่อกับทางอุทยานนะคะเขาก็จะพาไป เรือนแพเป็นโรงเรียนเรือนแพแล้วก็เป็น
มีวัดด้วย
พระธาตุแก่งสร้อยค่ะ เป็นพระธาตุกลางน้ำซึ่งต้องไปทางเรืออย่างเดียวอันนี้เดี๋ยวติดต่อกับพี่เจ้าหน้าที่เองเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไป
เขามีถ้ำด้วยนะถ้ำช้างร้องมีหลายที่
ค่ะ
หลายๆคนเขาก็จะ นั่งเรือจากตรงแก่งก้อนี่ไปยันหน้าเขื่อนภูมิพลเลยนะ แล้วก็ อาจจะวนกลับหรือบางคนเขา มารถบัสหรือว่ามารถประจำทางเขาก็จะไปนั่งเรือจากหน้าเขื่อนภูมิพลแล้วก็มาที่แก่งก้อแล้วรถก็จะมารอที่แก่งก้อ ก็โอเคนะน่าสนุก
อันนี้เดี๋ยวต้องติดต่อพี่เจ้าหน้าที่กันได้เลยนะคะ
แล้วโรงเรียนน่ะ
ก็ต้องนั่งเรือไปค่ะ
ต้องนั่งเรือไปเหมือนกันโรงเรียนแพใช่ไหม
ค่ะ ค่ะโรงเรียนเรือนแพก็โอเคเนอะสำหรับที่แก่งก้อก็เดี๋ยวตูนพาไปดูห้องน้ำค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำของ ตรงแก่งก้อค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเดินไกลหน่อย ตูนว่าความสะอาดที่นี่ก็คือระดับกลางๆค่ะ มาตรฐานแต่น้ำไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ มีทั้งโถเหยียบแล้วก็โถนั่งยองแล้วก็มีห้องอาบน้ำ แบบนี้ของผู้ชายก็ไม่ต่างกันมากค่ะสำหรับที่นี่ก็ ระดับกลางๆก็อย่างที่บอกไปถ้าจะเอาเรื่องความสะอาดห้องน้ำความสะดวกความสบายก็ต้องที่ทุ่งกิ๊กเนาะ
แต่ที่นั่นเขาคนเยอะไงแล้วก็อีกอย่างมันมี่ทั้ง
ใช
พวกนักท่องเที่ยวเยอะมีแพ ให้นอนมีแพหลายแพ เรื่องห้องน้ำห้องท่าก็จะ สู้ที่นี่ไม่ได้
ก็นอกจากนี้เรื่องสัญญาณโทรศัพท์ที่แตกต่างกันคือแก่งก้อมีสัญญาณโทรศัพท์แต่ที่ตรงนี้ทุ่งกิ๊กดับสนิททุกเครือข่ายค่ะ
ที่แก่งก้อพาน้องหมาเข้าไปได้ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจแต่คาดว่าได้เพราะส่วนใหญ่เป็นแบบค่อนข้างเอกชนกว่า
อ่าฮะ
แต่ที่ทุ่งกิ๊กนี่ไม่ได้แน่นอนค่ะ
ก็ สำหรับ ที่นี่ก็คง
หมดแค่นี้เนาะ
หมดแค่นี้เนาะ
ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ ถ้าว่างๆจะพยายามตอบให้นะคะ
เพราะว่าเราก็เวลาน้อยนะถ้าตอบได้เราก็จะตอบบางทีอาจจะไม่ทันได้ตอบก็อย่าว่ากันนะคือตอบช้าหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ทำหลายอย่างนะเราก็ทำกันหลายอย่างเลยไม่ค่อยมีเวลา
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงพอแค่นี้แล้วมั้ง
อีกนิดนึง ใครที่จะกางเต็นท์ที่นี่ อาหารน้ำทุกอย่างเตรียมให้พร้อมไม่มีขายเลยนะคะ ก็สำหรับรีวิวที่นี่ก็หมดแล้วล่ะค่ะ งั้นลากันไปก่อนเนาะ
อ๋อ
ยังไม่หมด
เดี๋ยวก่อน
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด ระหว่าง ทุ่งกิ๊กกับแก่งก้อมีน้ำตก
อ๋อ มีน้ำตกก้อหลวง ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยคือสีสวยมาก เดินไม่ไกลด้วยค่ะ
แต่ว่า ตรงทางเข้าน้ำตกก้อหลวงก็จะมีพวกร้านค้านะ ร้านขายอาหารเครื่องดื่มอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยสำหรับคนที่จะเข้าอย่างไปเข้าไปแก่งก้อถ้าเราไม่ต้องการที่จะไปกินอาหารในแพเราก็ตุนเสบียงจากตรงแยกน้ำตก ก้อหลวงนี้ได้แล้วถ้าใครจะมากางที่ทุ่งกิ๊ก ก็คือต้องตุนเสบียงจากที่นั่นไปนะเพราะว่าตรงอื่นนี่มันก็จะน้อยละ จากตรงแยกที่จะไปน้ำตกนั่นแหละมันจะมีร้านค้าแล้วก็มีเยอะน้ำแข็ง
เป็นชุมชนนะคะ เป็นชุมชนแก่งก้อเนาะ
มีน้ำแข็งแก๊สกระป๋องก็มีไหม
นี่
แก๊สกระป๋องก็มีอาหารสดอาหารแห้งพอหาได้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเตรียมนะถ้าจะขึ้นมาที่นี่นะ
ค่ะ สำหรับที่นี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว งั้นก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย